สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมจะแนะนำโปรโตคอลสำหรับการเชื่อมต่อแบบ Proxy เข้ารหัส ที่ชื่อว่า VMESS นะครับ โดยใช้แอปที่ชื่อว่า HTTPinjector หน้าตาประมาณนี้ ดาวน์โหลดมาจาก Play Store เดี๋ยวไปดูข้างในกัน พอเข้าไปด้านในด้านบนนะครับ ขวามือจะมีรูปฟันเฟือง เราแตะฟันเฟือง เสร็จแล้วเราไปเลือกหัวข้อ V2Ray นะครับ ตามลูกศรเลย พอเข้าไปด้านในหัวข้อแรกมีคำว่า Core Core ก็คือแกนหลักนะครับ พอเราแตะมีหัวข้อ X-ray กับ V2Ray นะครับ X-ray นี้จะใหม่กว่า V2Ray นะครับ แต่ว่าถ้าใช้สำหรับ VMESS เนี่ย จะสามารถใช้ได้กับทั้งสองแบบนะครับ เราเลือก X-ray ก็แล้วกันนะครับ โปรโตคอลนะครับ มีให้เลือกคือ VMESS V-Red Trojan Shadow Sock Sock WireGuard เราเลือก VMESS นะครับ Server นะครับ Server เดี๋ยวเราไปหาเซิร์ฟเวอร์กัน เรามาที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า VMESS นะครับ VPN VMESS ฟรีนะครับ แตะค้นหา เสร็จแล้ว เราไปหาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า open tunnel dot net นะครับ พอเจอปุ๊บ เข้าไปข้างใน เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปหาเซิร์ฟเวอร์ ตัวนี้ออฟไลน์แสดงว่าเต็มนะครับ โอเค ตัวนี้ V2Ray VMESS Server ยู เอส เอฟ สาม ออนไลน์นะครับ ดูว่าออนไลน์ แล้วก็ดูว่าเต็มไหม มี เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งร้อย นะครับ ถือว่าโอเค เราแตะ Create Account ต่อมานะครับ username นะครับ username เราก็พิมพ์ตามที่เราสะดวกนะครับ อาจจะเป็นคำว่า แจ็ค ห้าห้าห้า ก็ได้นะครับ เอส เอ็น ไอ หรือว่า Bug Code นะครับเขามีให้ให้ขึ้นมานะครับ ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู สาม ดอท โอ อาร์ จี คือตัวนี้เป็น host แบบกลางๆนะครับ ถ้าเราค้นหาในส่วนใหญ่เราจะเจอตัวนี้ ข้างล่างมีคำว่า create นะครับ create เราแตะ create ก็เรียบร้อยนะครับ user name Jack Jack ห้าห้าห้า นะครับ ตัวนี้ ยู ยู ไอ ดี ตัวนี้คือ เอ่อ เรียกว่ารหัสประจำตัวนะครับ รหัสประจำตัวของเซิร์ฟเวอร์ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกนี่คือ ที แอล เอส config สี่สี่สาม นะครับ ก็คือตัวนี้ ก็มี คิว อาร์ code อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือรายละเอียดที่เราจะใช้ ถัดมาก็จะเป็นตัว HTTP config นะครับ พอร์ต แปดสิบ นี่คือ คิว อาร์ code นี่คือรายละเอียดนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะใช้ตัวนี้ ที แอล เอส config นะครับ คือพอร์ต สี่สี่สาม ผมจะ copy ตรงนี้นะครับ copy แตะ copy เสร็จแล้วนะครับ เราก็กลับมาที่หน้าที่เราตั้งค่านะครับ ด้านบนขวามือนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม เครื่องหมายบวก แตะปุ๊บ เราก็วางเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ พอวางเสร็จเรียบร้อยเราแตะโอเค ก็เรียบร้อยนะครับ นำเข้ารายละเอียดไฟล์นี่ขึ้นมาแล้ว host นะครับ พอร์ต ไอ ดี เรียบร้อยนะครับ เราก็กลับมา กลับมา เรามาแตะหัวข้อนี้ Start ก็แปลว่าเริ่มนะครับ แตะเริ่ม การตั้งค่า เอส เอส เอช นะครับ มันจะมีหัวข้อเลือกเซิร์ฟเวอร์ ตั้งค่าด้วยตนเอง นำเข้าการกำหนดค่า เราแตะเลือกเซิร์ฟเวอร์ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกดูว่าจะใช้ประเทศไหนนะครับ สมมุติผมเลือกสิงคโปร์นะครับ แตะสิงคโปร์ พอเราแตะสิงคโปร์นะครับ ก็มีเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมานะครับ ก็มีตัวแรกตัว ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่นะครับ ผมเลือกตัวแรกก็แล้วกันนะครับ ตัวที่หนึ่ง ลองแตะดูก่อนว่าเชื่อมต่อได้ไหม โอเคเรียบร้อยนะครับ เราแตะสตาร์ทคือตัวนี้เริ่ม ตอนนี้เราอยู่ หน้าหลักนะครับ ด้านข้างๆมีคำว่าบันทึก เราแตะบันทึกนะครับ เพื่อดูว่าการเชื่อมต่อโอเคไหมนะครับ เพื่อนๆเห็นด้านล่างมีคำว่า วี พี เอ็น เชื่อมต่อแล้วนะครับ แสดงว่าการเชื่อมต่อของเราเสร็จสมบูรณ์นะครับ หลังจากนั้นเรากลับมาที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า what is my ไอ พี address นะครับ ก็เข้าไปดูข้างในนะครับ what is my ไอ พี address นะครับ เราจะเจอเว็บไซต์ที่ชื่อว่า what is my ไอ พี address เดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน พอเข้าไปด้านในนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า ไอ เอส พี ของเราจะเป็นที่สิงคโปร์ ก็คือเป็นไปตามเซิร์ฟเวอร์ของเรา ซึ่งแสดงว่าการเชื่อมต่อและการใช้งานของเราเรียบร้อยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ลองไปเล่นดู โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ